ครับตักใส่หม้อแล้วก็จะเอาไปตั้งในหม้อไฟนะครับ น่าอร่อยมากครับ สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรขี้เมาเข้าครัวครับวันนี้เชฟหนุ่มจะพาทำเมนูหม้อใหญ่ๆครับเมนูต้มยำโป๊ะแตกครับก็จะมี หอย แมงภู่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายหอมแดง เอ่อเห็ด เห็ดฟางเนื้อปลาเก๋า ปลาหมึก กุ้ง พริกแดงแล้วก็พริกเอ่อพริกขี้หนูมะนาว แล้วก็น้ำปลาอะไรก็เครื่องต้มยำครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ทำรีบหน่อยเพราะว่าคนรอทานเยอะ กับเมนูขี้เมาเข้าครัว ผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราจะใส่เครื่องลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายใส่ลงไป หอมแดง ใส่ลงไปครับใส่เกลือลงไปนิดนึง รอให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องง่ายๆครับต้มยำโป๊ะแตกสูตรเชฟหนุ่มภูธร เมนูเร่งด่วน ครับน้ำเดือดได้ที่แล้วเราจะใส่เครื่องลงไปนะครับ ใส่ เนื้อปลาลงไปครับ นี่ครับเนื้อปลาลงไปครับเนื้อปลากระพง ไอ้เนื้อปลาเก๋าแหมปลากระพง ตามด้วยปลาหมึกครับ ลงไป ตามด้วยกุ้งครับใส่ลงไปมีน้ำปะเนี่ย มีหน่อยมีก็เทออกก่อนใส่ไป รอเดือดครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดแล้วใส่หอยแค่นั้นจบครับง่ายๆสไตล์เชฟหนุ่มภูธร ครับผมใส่เห็ดหูฟางเอ้ยเห็ดหูฟาง เห็ดฟางลงไปครับแหมจะว่าเห็ดหูฟางเห็ดหูหนูไม่ใช่เห็ดฟางครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย หอยแมงภู่ครับใส่ลงไป แน่นๆครับ จุกๆหม้อใหญ่ๆตักฟองเอาหน่อยดิ รอเดือดแล้วก็ปรุงรสปิดไฟปรุงรส รอเห็ดสุกด้วย แก๊สเชฟหนุ่มจะหมดแล้วเนี่ยอืมเร่งสุดเลย ได้ที่แล้วครับ เราก็จะปรุงรสครับใส่ลงไปครับใบกะเพรา ใบผักชีฝรั่งหรือหอมเปรย์ใส่ลงไป ปิดแก๊ส <coughs> ปิดแก๊สครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสละ เดี๋ยวเราจะใส่หม้อเอาไปใส่ตั้งหน้าบ้าน ใส่ลงไปครับแต่เชฟหนุ่มไม่ใหญ่ไม่ใหญ่กินด้วยเท่าแก่กินด้วยเชฟหนุ่มจะใส่ไม่เผ็ดเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปปรุงหน้าบ้านรสจัดๆแกไม่กินเผ็ด บีบมะนาวลงไปครับ มะนาวสดๆหอมๆโอ้ยหอมมาก บีบครับ ใส่ไปสักสองลูกก่อน ผงชูรสสักหน่อย น้ำปลาครับ สูตรง่ายๆครับ แต่ว่าอร่อยแน่นอน เมนูขี้เมาก็เป็นอย่างนี้ครับเร่งด่วนเสมอ ยังไม่เปรี้ยว อีกซีกนะ นี่ครับเปรี้ยวๆครับโป๊ะแตก น้ำปลาเลยครับ อืมเรียบร้อยครับ ตักใส่หม้อเดี๋ยวไปเสิร์ฟหน้าบ้านครับเมนูนี้รีบเร่งด่วนเพราะว่าคนทานอาจจะทำคลิปไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ อืม โอเคครับคลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่เมนูหน้าครับวันไหนมีเวลาว่างๆเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทำให้ดูเต็มๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับตักใส่หม้อแล้วก็จะเอาไปตั้งในหม้อไฟนะครับ น่าอร่อยมากครับ